พ่อหมอ เริ่มเหอะ
ช่วยบอกเราหน่อยดิโตขึ้นเราจะเป็นอะไร
ใช่ค่ะ จะจบม.6 แล้วเนี่ย
สบาย อนาคตพวกแกข้าบอกได้หมด GM โรงแรม
ว้าย ว่าตาย
ส่วนเธอเปิดร้านคาเฟ่
ตาชา
อนาคตของเอง เจ้าของบริษัทอีเวนต์
Oh my god!
อยากรู้แล้วใช่ไหม ว่าพวกเองจะได้เข้าคณะอะไรกัน มาดูนี่สิ
เฮ้ยเราอยู่ไหนนี่
ทางนี้ อยู่ทางนี้
อ๋อ พี่คนนี้น่าคุ้นๆว่าไหม
<coughs> ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คณะการบริการและการท่องเที่ยว
มหาลัยอะไรอ่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ or Prince of Songkla University
นี่เราอยู่ที่หาดใหญ่เหรอ
ผิดจ้ะ เราอยู่กันที่วิทยาเขตภูเก็ต ว่าไงจ๊ะ มิเชล ว่าที่ General Manager หรือ GM โรงแรม 5 ดาว ลูกปัด เจ้าของคาเฟ่ชิคๆไมโล ประธานบริษัทจัดอีเวนต์
รู้ได้ไงก่อน
เอาน่ามาถูกที่แล้ว เพราะว่าสาขาการจัดการการบริการหรือ Hospitality Management มีครบ
มีครับ พี่แล้วเหมือนหนูเนี่ย จะได้เรียนอะไรบ้างคะพี่
สำหรับคนที่มีความฝันอยากเปิดร้านอาหารคาเฟ่เป็นของตัวเอง บอกเลยว่ามาถูกที่แล้ว เพราะคณะพี่เนี่ยมีครัวที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็น Thai Asian European Cuisine รวมไปถึงการทำเบเกอรี่ด้วย อยากรู้สิว่าเป็นยังไง ไปดูกัน โอ้ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวพี่จะมาโชว์ skill เล็กๆ น้อยๆ ให้ดูกัน ที่สำคัญนอกจากงาน Operation ในด้าน Food and Beverage แล้ว ด้านบริหารธุรกิจก็ปังไม่แพ้กัน น้องๆ จะได้เรียนรู้ไปถึง Cost Control Digital Marketing Food Delivery และที่สำคัญไม่ตกเทรนด์แน่นอนกับธุรกิจ Cloud Kitchen
ขอรีวิวสายโรงแรมด้วยค่ะ
จะดีกว่าไหมที่คณะของเรามีโรงแรม อ่ะ งงอะดิ มีจริงๆ เปิดให้บริการแขกแบบจริงๆ เลิศเลิศและที่สำคัญน้องๆทุกคนที่เรียนที่นี่นะครับ จะได้มาลองฝึกปฏิบัติกันแบบจริงๆ กันที่นี่เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงแรม PSU Lodge คุณผู้ชายครับ รบกวนขอบัตรประชาชนด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนก Front Office Check In Check Out การให้บริการแขก ไปจนถึงแผนกแม่บ้าน Housekeeping เราก็มีให้ฝึกกันแบบบุฟเฟ่ต์ไม่อั้นกันไปเลย ยังไม่หมด ยังมีวิชาที่น่าสนใจอย่าง Hotel Revenue ดูรายรับรายจ่ายของโรงแรม เรียกได้ว่าพร้อมที่จะไปฝึกทั้งสองฝ่ายเลย ทั้งฝ่ายงานหน้าบ้าน F&B Front Office หรือฝ่ายงานหลังบ้าน Sales and Marketing HR ที่โรงแรม 5 ดาวทั่วทั้งเกาะภูเก็ต แน่นอน
พี่แล้วผมจะได้จัดอีเวนต์จริงๆไหม
Welcome to the virtual event on MICE industry in the next new normal world. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเกียรติผู้มีแขก
แขกผู้มีเกียรติ
จุดแข็งของเราก็คือเราอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ต ที่มีทั้งงานมหกรรมเปิดตัวสินค้า การแข่งขันกีฬา เทศกาลดนตรี รวมไปถึงงานแต่งแบบอินเตอร์เดีย บอกได้เลยว่าเราไม่ได้เรียนแค่ทฤษฎีนะครับ น้องๆทุกคนจะได้มีโอกาสในการจัดงานทั้ง Meetings Incentives Conventions และ Exhibitions แบบเบอร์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 แม่ แม่มาว่ะ
หลักสูตรการจัดการการบริการของเราเนี่ยไม่ใช่เป็นหลักสูตรนานาชาติอย่างเดียวนะคะ นักศึกษาของเราเนี่ยสามารถบินลัดฟ้าไปเรียนที่จิมซาจุยนะคะ ภายใต้โครงการ Dual Degree 2+2 ปี 1 ปี 2 เรียนที่คณะเราที่มอภูเก็ต ปี 3 แล้วก็ปี 4 ไปเรียนที่ The Hong Kong Polytechnic University ที่ School of Hotel and Tourism Management มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลกด้านการโรงแรมและการท่องเที่ยว ปังพอไหมลูก
โอ้
เก็บอาการหน่อยเมโล
ยังไม่หมดจ้า นักศึกษาของเราอะครั้งแรกอะก็ฝึกงานที่ประเทศไทย ครั้งที่2เนี่ยไปฝึกที่ฮ่องกงเลย ไม่ว่าจะไปฝึกที่ Hotel Icon โรงแรมของ The School of Hotel and Tourism Management ของ Hong Kong Polytechnic University หรือจะไปฝึกที่โรงแรมชั้นนำในฮ่องกงก็ได้ ฝึกงานเสร็จได้ใบปริญญา2ใบ ใบที่ 1 ก็จากมอ ใบที่ 2 ก็จาก The Hong Kong Polytechnic University เรียนจบหางานทำต่อที่นู่นได้เลย เลิศไหมลูก
ประทานโทษนะคะ อยากเรียนแล้วอะเข้ายากไหมคะคณะเนี้ย
Sis ต้องสู้นะลูก แม่เชื่อว่า sis ทำได้
โอเค พวกเราจะพยายามเข้าคณะนี้ให้ได้
บอกเลยว่าน้อง ๆ ทุกคนจะไม่ผิดหวังที่มาเลือกเรียนที่หลักสูตรการจัดการการบริการหรือ Hospitality Management คณะการบริการและการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต